อ๋อของใหญ่เอาแล้วพี่น้อง
โอ้ไปแล้ว
น่าจะเป็นกะโห้ใหญ่พุ่น พูนพี่พุ่น เอาละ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 
โอ้ยังไม่ได้ตัดวะ
โอ้ยไม่ได้ตักง่ายแล้ว
ตัดได้บ่วะ
ฮะ ตัดออกเลยตัดออกเลย
ตัดออกเลยมันจะบ่ออกเลย
ตัดออกยังเห็ดไม่เอา เบิ่งเอ็นนี่ล่ะ
มันต้องตัดอยู่ข้างหลังพี่พ่อ มันต้องตัดอยู่นี่ ครับ เพราะมันอยู่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพุ่นออกไปแล้วขามทุนไปแล้ว ขามทุนไปแล้ว
ปลาน้อยเลยวะ โอ้ปลาใหญ่เนาะ
เอาคือว่าหนีบอกเห็นไหม หนีบอกเลยนะ มีกันไกลปะ
ฮะเอาไปอีกก็เอาขั้นนี้กันแน่พี่
ฮะ บ่แล้วมันสิ สีกันมันสิขาดเนี่ย เออ
โอ้ยไปเกี่ยวสุดเจ้า ไปนี่ไปหาทุนเจ้าเนาะ
โดนโดนแล้วเอ้ยหาไง
เรียบร้อยแล้วพันละ
ว่าจะเอาขึ้นจะได้เอาหั่น นี่แม่อันตอดปอดใช่ไหมคือบ่ตัดออก
ยุ่งแล้วไหมพี่
เนี่ยหนีบขาดเลย หนีบขาดเลย
ก็บ่แล้วนะพี่
หื
เอาเก็บเข้าบ้านเลยเนี่ย บ้านมาทำกันได้ด้วยล่ะ ไอ้พูดเนาะ
โดนทุ่นเป็นที่เรียบร้อย
ร้อย
เว้ยปุ่นอ่ะ
ว่า เอาตัวบนได้ปะ
เฮ้ย
ไปตัวตักกับตัวปอไป ออกจากพุ่นนะ
เดี๋ยวบอกเอาเนี่ยตักมาเนี่ย มันบ่หลม
อ๋อมาริวเจ้ามาเลย
เฮ้ยล่ะ
เออเลือดไปละ พี่
อ้าวหลิวก็ติดบาน
มันไปปุยบันเทิงศิลป์
บ่มุนบ่มุนเดี๋ยวก็หลุดแล้ว
โอ้ นี่นี่แก ยันระเบียบดวงนึงแหละ
โอ้มันตื่น ก็ก็หู้
โอ้
ก็หู้กันเลียนนี่
แน่น โอ้หกโลเนาะ
โอ้
โอ้โหเรียบร้อยครับขอบคุณมาก โอ้
อ๋อตัว
สันพี่สันโอ้ พระรามเก้ากินมันหมูอีกแล้ว เอ้ย ใช่ป่ะ มันหมู เดี๋ยวหาอันนี้ เอาเรียนบด
หกโลกว่าไปแล้ว
หกเจ็ดโล เอาก้อนลูกได้ก็เจ็ด โอ้ ออกไป ออกแล้ว ไอ้ยังมันกินลึก
ปลากะโห้
เนียน
โอ้ใหญ่
โอ้บ่ โอ้
กินบักแฮง
มันจะกินแต่เช้าแล้ว อือ อือหือเรียบร้อย
ดึงจะหนึ่งแล้ว
จะไม่ได้ลงน้ำไม่ดีเพราะว่าบ่ายสามแล้ว โอ้มุนปุยปุยอยู่ ใจพี่เลยอย่าปลาลงน้ำจะเข้า
อืม
อืม นี่เล่าไปเลย ลงน้ำแล้ว
ผมว่าเราอยู่เหรอ รุ่นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจับจับปางเสียสองมือไง
โอ้เจ็ดโลแล้วพ่อ เจ็ดโล แน่
โอเค
อีกแล้วนี่ กินเข้าไป แอลกอฮอล์มากหลายเข้าไป
เป็น เป็นละสิบ่ต้อง
ในตู้มัน
เจ้าของรถไป
โตส่ำนี้ดู บ่ต้องก็ เป็นคือจั่งปลานิลใหญ่ บ่แม่นปลานิล
ทำหมึกอ้วนนี่นะ
ปลาฮู้
เดี๋ยวเบิ่งมวย